สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงพิเศษของทางรายการในวันนี้นะเป็นเรื่องราวของสุขภาพมาฝากคุณฟังกันอย่างต่อเนื่องค่ะ ซึ่งยังคงอยู่กับคุณหมอนาวาโทนายแพทย์กมลาศอำนวย คุณหมออายุรแพทย์แผนกโรคติดเชื้อจากกองอายุรเวชกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือนะคะ กรุณามาร่วมพูดคุยกับเราถึงเรื่องราวของโรคไข้หวัดใหญ่กันต่อเนื่องในวันนี้ค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมอค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ซึ่งตอนที่ผ่านมาเราก็ได้นำเสนอกันไปพอสมควรแล้วกับเรื่องราวของโรคไข้หวัดใหญ่ทั้งผลอาการที่เกิดขึ้นและก็ในส่วนของกลุ่มเสี่ยงต่างๆที่เฝ้าระวังในการเป็นโรคไข้หวัดใหญ่ดังนั้นค่ะวันนี้มาพูดคุยกันต่อค่ะถึงสถานการณ์ของโรคไข้หวัดใหญ่นะเห็นว่าในปัจจุบันมีสถิติที่ผ่านมาว่ามีผู้ป่วยที่เป็นโรคไข้หวัดใหญ่ในประเทศไทยด้วยเป็นข้อมูลจากกรมควบคุมโรคนะมีสถานการณ์เป็นยังไงบ้างคะ
ไปหาข้อมูลมาเหมือนกันว่า
ค่ะ
อัปเดตล่าสุดก็คือช่วงตุลาที่ผ่านมานะครับ
ค่ะ
อ่า จังหวัดที่มีผู้ป่วยสะสมสูงสุดก็คือกรุงเทพมหานครเนาะ
อา ค่ะ
อาจจะเป็นเพราะว่าประชากรในกรุงเทพเยอะแล้วก็อยู่กันแออัดด้วย
เยอะคนเยอะหนาแน่นค่ะ
อัตราป่วยอยู่ประมาณ ห้าหมื่น กว่าต่อแสนประชากรนะครับ
ค่ะ
โดยที่กลุ่มอายุที่เจอมากที่สุดก็คือกลุ่มอายุค่อนข้างเด็กก็คือ ห้าถึงสิบสี่ ปีนะฮะ
อืมค่ะ
คิดว่าสาเหตุน่าจะมาจากการที่กลุ่มนี้ก็คือเป็นกลุ่มเด็กที่อยู่ในโรงเรียนสถานศึกษาต่างๆซึ่งก็จะมีการแพร่ระบาดได้ง่ายอยู่แล้วในห้องเรียนต่างๆ
อา ค่ะ ค่ะ
ที่มีการชุมนุมกันเยอะแยะนะครับ
ค่ะ ใช่เพราะน้องๆค่ะ
แล้วก็ เด็กก็อีกอย่างหนึ่งคือเด็กก็อาจจะไม่ได้มีการป้องกัน
อา
การติดเชื้อได้ดีเท่าในผู้ใหญ่เนาะ
ค่ะ
การล้างมือใส่หน้ากากได้ตลอดเวลาเนี่ยก็คงไม่
ใช่ค่ะ
อาจจะได้ไม่เท่าผู้ใหญ่ก็เลยมีการติดเยอะในกลุ่มเด็กด้วยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ถามว่ามีการเสียชีวิตไหมนะก็มีนะครับ
อืม อ๋อค่ะ
อ่า ใน กรุงเทพเนี่ยมีคนไข้เสียชีวิตในช่วงเดือนตุลาเนี่ยทั้งหมด สี่ราย ก็ถือว่าเยอะนะครับ ความจริงเราไม่อยากให้มีใครเสียชีวิตจากไข้หวัดใหญ่เนาะ
ค่ะ ไข้หวัดใหญ่ค่ะ
มันดูเป็นโรคที่ไม่ได้รุนแรงมากตามชื่อนะครับ
อา ค่ะ
แต่ทีนี้การเสียชีวิตส่วนใหญ่ก็มักจะมาจากการเสียชีวิตในกลุ่มคนไข้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยง
อืมค่ะ
ที่ได้กล่าวมาแล้วเนาะ ก็อย่างเช่นเขาอาจจะมีการ อ่า ปอดอักเสบติดเชื้อรุนแรง จนต้องใส่ท่อช่วยหายใจหรือมีภาวะไข้สมองอักเสบ
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยก็จะทำให้เกิดการเสียชีวิตได้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ แล้วเห็นว่าถ้าเป็นผู้ชายผู้หญิงนี่มีโอกาสเสี่ยงหรือว่าเป็นโรคนี้ได้มากน้อยต่างกันหรือไม่ยังไงคะคุณหมอ
ใช่ความจริงก็ไม่ได้แตกต่างกันนะครับชายกับหญิงเท่ากันความเสี่ยงหรือว่าแม้กระทั่งข้อมูลที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ผ่านมาก็คือผู้ชายกับผู้หญิงมีการติดเชื้อเท่ากันก็คือคนละ
ค่ะ
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ค่ะก็คือติดเชื้อผ่านทางระบบทางเดินหายใจทางอากาศทางการสัมผัสโรคต่างๆเหล่านี้ก็คล้ายๆกับโควิดด้วยนะดังนั้นก็เฝ้าระวังก็คือป้องกันได้ก็ป้องกันทั้งใส่หน้ากากล้างมือเป็นประจำแล้วก็รักษาระยะห่างนะคะ
เนาะอืม ใช่ครับ อ่า
รวมทั้งดูแลตัวเองให้มีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงหรือว่ามีร่างกายที่แข็งแรงก็จะช่วยเป็นส่วนหนึ่งในการ ป้องกันโรคไข้หวัดใหญ่นะคะ และเรียนถามคุณหมอเพิ่มเติมถึงว่าวิธีการรักษาไข้หวัดใหญ่ทางการแพทย์นั้นเขามีวิธีการรักษายังไงบ้าง หรือว่ามีการใช้ยา มีการดูแลตัวเองยังไงบ้างค่ะ
โดยทั่วไปเมื่อตอนที่แล้วก็จะได้กล่าวไปแล้วว่าอาการของไข้หวัดใหญ่หากไม่ได้รับการรักษาเนี่ยก็ส่วนใหญ่โดยทั่วไปในคนไข้ที่ไม่ใช่ภาวะคนไข้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงก็จะเป็นโรคที่หายเอง
ค่ะ ค่ะ หายได้เองค่ะ
ในห้าถึงเจ็ด วันก็อาการไข้ก็จะลงเอง
ค่ะ
เจ็บคอน้ำมูกไอก็จะลดลงเองเนี่ยนะครับโดยที่ไม่ได้มีภาวะแทรกซ้อน
ค่ะ
แต่นี้ในกลุ่มคนไข้ที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยก็จะมีโอกาสที่จะเกิดภาวะแทรกซ้อนเพราะฉะนั้นก็จะมีการรักษาโดยการให้ยาต้านไวรัส
ค่ะ
นะซึ่งณปัจจุบันในของประเทศไทยเราก็จะมีเป็นชนิดยากินที่เป็นยารับประทานทุกคนก็จะทราบกันว่าควรจะรีบทานใน
ค่ะ
สี่สิบแปด ชั่วโมงแรกหลังจากที่เริ่มมีอาการเพราะว่าจะได้ผลการฆ่าเชื้อได้ดีที่สุดรวมถึงการลดภาวะแทรกซ้อนได้ดีที่สุดเนาะก็คือลดลดอาการได้รวดเร็วนะอาการก็จะดีขึ้นเร็ว
ค่ะ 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 ค่ะ
ไม่มีปอดอักเสบติดเชื้อไม่มีไข้สมองอักเสบตามมาได้โดยเฉพาะใน
ค่ะ
สี่สิบแปด ชั่วโมงแรก
ค่ะ
ยานะตอนนี้ก็คือชื่อยาทั่วไปทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือโอเซลตามิเวียนะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยาเหมือนเป็นยาสามัญประจำบ้านของ
ต้านไวรัส อ๋อ อันนี้หาซื้อได้ ไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ได้ต้องต้องไปโรงพยาบาลแล้วนะครับเพราะว่ามีหลักเกณฑ์ในการพิจารณาของการให้ยาเหมือนกันเพราะยาอาจจะต้องปรับขนาดตามไตตามค่าการทำงานของไตในคนไข้ที่มีภาวะไตเสื่อมก็จะเป็นขนาดยาที่ลดลงอย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ
ทานทั้งหมดห้าวันทานทั้งหมดห้าวันโดยทั่วไปแล้วไข้หลังจากที่ทานยาในสี่สิบแปดชั่วโมงแรกเนี่ยไข้ก็จะลงในสี่สิบแปดชั่วโมงแรกก็คือมันไข้มันจะลงเร็วนะฮะ
ค่ะ อืม ค่ะ
หลังจากห้าวันเนี่ยอาการก็จะดีขึ้น
ค่ะ
ถามว่าจำเป็นต้องรับประทานทุกคน
จนหมดและ อย่างเอ่อค่ะ
คือ จะครบคอร์สอะคงครบคอร์สอยู่แล้วแต่ว่าต้องกินทุกคนหรือเปล่านะ
ค่ะ อ๋อค่ะ
โดยทั่วไปก็จะถ้าเข้ามาในสี่สิบแปดชั่วโมงแรกแล้วก็ไม่มีข้อห้ามเราก็
อืม
อาจจะมีการจ่ายยาได้ได้ได้ในคนทุกกลุ่มอายุ
ค่ะ ค่ะ
โดยเฉพาะหากว่ามีการภาวะขาดแคลนยามันจะมีช่วงหนึ่งที่
อืมใช่ ๆค่ะ
ที่ยาไม่พอนะเราก็จะเลือกกลุ่มเฉพาะกลุ่มคนไข้เสี่ยงที่ได้กล่าวไปเนาะเช่นอายุเกินหกสิบห้าปีเด็กเล็กเนาะผู้ป่วยตั้งครรภ์เนาะผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวเยอะก็จะถูกเลือกให้ยาต้านไวรัสก่อนคนไข้ที่เป็นคนไข้กลุ่มที่ไม่เสี่ยง
ค่ะ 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 ค่ะ
เนาะ
แล้วถ้าเป็นภาวะการดื้อยาสามารถเกิดขึ้นได้ไหม จากการดื้อยาต้านไวรัสเหล่านี้ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะไม่ได้เก็บข้อมูลของการดื้อยาในในประเทศไทยนะครับว่ามันมีการดื้อยามากน้อยขนาดไหนนี่ก็ถามว่าเกิดได้ไหมก็เกิดถ้าจะดื้อยาก็จะเป็นเพราะว่าสายพันธุ์มันไม่ตรงกับ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
กับ อ่าตัววัคซีนที่เคยฉีดมาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็จะเป็นอีกคนละเรื่องไป
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ยาก็อาจจะมีประโยชน์ในแง่เรื่องของการอาจจะมีการให้ในในการป้องกันยกตัวอย่างเช่น
อืม
อ่า ในบ้านมีคนป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่คนหนึ่ง แล้วก็อีกคนหนึ่งยังไม่มีอาการชัดเจน
อืม ค่ะ
แต่ว่ามี อ่า โรคประจำตัวเยอะรุนแรงเนาะ
ค่ะ
กังวลเนี่ยก็อาจจะมีการให้ยา ซึ่งก็พิจารณาเป็นรายๆไปเป็นรายบุคคลนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
แล้วถ้าเรียนถามคุณหมอเพิ่มเติมว่าอย่างยาประเภทสมุนไพรฟ้าทะลายโจรอะไรพวกนี้มันสามารถใช้ช่วยในการรักษาไข้หวัดใหญ่ได้มากน้อยแค่ไหน
เอ่อ เขาเป็นกลุ่มยาทางเลือก
ค่ะ
ซึ่งเรายังไม่มีข้อมูลทางเชิงวิทยาศาสตร์ในการสนับสนุนว่ามันช่วยได้มากน้อยเพียงไหนทีนี้เราก็โดยทั่วไปถ้าเรามียาที่สามารถใช้ได้ก็ใช้ยาที่มีข้อมูลก่อน
ค่ะ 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 อืมค่ะ
ก็ การที่จะไปกินยาเสริมเช่นสมุนไพรเนาะโดยที่เราไม่รู้ว่าสมุนไพรนั้นมีส่วนประกอบอะไรบ้าง
ค่ะ
ก็อาจจะกลายเป็นผลเสียมากกว่าผลดีนะ หมอก็เคยเจอบางคนก็ไปซื้อยาสมุนไพรกินเอง
ค่ะ
เช่นฟ้าทะลายโจร
อา
เห็ดหลินจือเนาะ
ค่ะ
สุดสุดท้ายแล้วก็เขาก็มีภาวะแทรกซ้อน
ค่ะ
เช่นมีตับอักเสบอะไรตามมาเนาะ
อืม ค่ะ
โดยทั่วไปก็แนะนำเป็นยาใน ในปัจจุบันก่อน
ทางการแพทย์ค่ะ
แล้วก็ถามว่ามียาชนิดฉีดไหม ก็คือยังไม่มีเนาะ
ค่ะ ยังไม่มี
ยังไม่มี ยังไม่มีในไทยแล้วก็ในต่างประเทศด้วย
ค่ะ
แล้วก็
อืม
สำหรับตัวอื่นนอกจากโอเซลทามิเวียที่กิน ห้า วัน ก็จะมีตัวที่อยู่ในโรงพยาบาลเอกชนนะ
ค่ะ
ชื่อบาล็อกซาเวียนะ
อา อืม
อันนี้ก็กินง่ายหน่อย กินแค่หนึ่งวัน
ค่ะ อ๋อ
แต่ว่าก็จะดีมากในคนไข้ที่มาเร็วเนาะ ใน สี่สิบแปด ชั่วโมงแรก กินแค่วันเดียวก็
อืม
ก็ ก็ครบคอร์ส ไม่ต้องกินถึง
อ๋อ
ห้า วัน แต่
ค่ะ
ข้อเสียก็คือราคาแพงครับ
ค่ะ
ราคาแพงก็จะมีในเอกชนนะครับ
อืมค่ะ นั่นก็เป็นรายละเอียดของยาและสำหรับถ้าเป็นผู้ป่วยกลุ่มไหนบ้างที่อาจจะมีอาการรุนแรงหรือว่าเขามีวิธีการแยกไหมว่าต้องแอดมิดต้องนอนโรงพยาบาลหรือว่าไปดูแลตัวเองที่บ้านก็ได้ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็ดูตามอาการเป็นหลักก่อน
ค่ะ
นะในคนไข้ที่สมควรที่จะต้องนอนโรงพยาบาลเพื่อเฝ้าสังเกตอาการอย่าง อย่างใกล้ชิดนะครับ
ค่ะ
ก็เช่นคนไข้ที่มีไข้สูงนานเนาะ
อืม
มีไข้สูงนานเลย โอ้โห สามสี่ วันไข้ยังไม่ลง
อืม
ไข้สูงตลอดนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็ต้องไปดูเนาะว่า เออ มันเป็นมีภาวะแทรกซ้อนติดเชื้ออื่นๆร่วมด้วยหรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
หรือมันเป็นไข้หวัดใหญ่ที่มันดื้อยาหรือเปล่าเงี้ยนะฮะ
ค่ะ
รวมถึงคนไข้ที่มีอาการอื่น เช่น บ่งชี้ถึงว่ามีไข้หวัดใหญ่ลงปอด เช่นมีอาการหอบ หอบเหนื่อยเนาะ
ค่ะ
มีภาวะที่กินข้าวไม่ได้
ค่ะ อืม
ก็อาจจะ เอ่อ ต้องระวังนะ เขาอาจจะขาดสารน้ำ ขาดสารอาหาร
ค่ะ
ถ้ากินไม่ได้ก็อาจจะต้องนอนโรงพยาบาล มีอาการแน่นหน้าอก
ค่ะ
สับสน อาเจียน อันนี้ทุกคนก็จะพอรู้อยู่แล้ว ถ้าอาการแบบนี้ยังไงก็ต้องพามาโรงพยาบาลเนาะ
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
แล้วก็กลุ่มคนไข้อื่นที่อาการเป็นแค่แบบมีไข้นิดๆหน่อยๆ แล้วก็ไอเจ็บคอน้ำมูกเหมือนไข้หวัดเงี้ย
ค่ะ
อาจจะพอรักษาดูแลตัวเองได้ที่บ้าน
ใช่ค่ะ
นะครับ
และมาในส่วนของเรื่องราวของวัคซีนกันบ้างดีกว่านะคะ เห็นว่าวัคซีนไข้หวัดใหญ่เราก็ได้ยินกันมานานแล้ว แล้วก็มีการป้องกัน ที่มาเชิญชวนโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงให้ไปฉีดวัคซีนทุกปี เรามาถึงมาทราบถึงว่าการฉีดวัคซีนนั้นมันสามารถเหมาะที่จะฉีดในช่วงไหน เห็นว่ามีหน้าร้อนหน้าฝนต่างๆด้วยนะเป็นไงบ้างคะค่ะ
ครับ โดยทั่วไป อ่า วัคซีนตอนนี้ไข้หวัดใหญ่ก็เป็นวัคซีนที่ทุกคนทราบกันอยู่แล้วว่า แนะนำให้ฉีดในแทบจะทุกกลุ่มอายุ
ค่ะ
เนาะ แล้วก็ทางกระทรวงสาธารณสุขเราก็มีการสนับสนุนวัคซีน วัคซีนฟรีอะนะครับนะมา
ค่ะ
มาเป็นระยะอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ถามว่าจะฉีดได้ตอนช่วงเวลาไหน ก็ความจริงฉีดได้ตลอดทั้งปีอะนะครับ แต่ดีสุดก็คือช่วงก่อนที่มันจะระบาดเนาะ
ค่ะ อืม
อย่างเช่นก่อนฤดูฝนใช่ไหมครับ ก็คือช่วงเดือนพฤษภา
ค่ะ
หรือว่าก่อนฤดูหนาวก็คือช่วงเดือนตุลาเนี่ยก็อาจจะมาพิจารณาขอ ซึ่งวัคซีนฟรีก็จะมาช่วงนั้นพอดีใช่ไหม
อืมค่ะ
ก็อาจจะเดินเข้ามาที่โรงพยาบาลแล้วก็มาขอฉีด
ค่ะ
วัคซีนได้ ถามว่าภูมิคุ้มกันจะขึ้นหลังจากฉีดวัคซีนนานขนาดไหน
อา ค่ะ
บางคนก็โดยทั่วไปตามหลักการของการฉีดวัคซีนก็คือ สอง สัปดาห์
สองสัปดาห์
สองสัปดาห์ก็จะรอให้ภูมิขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับ
แล้วก็จะอยู่ยาวได้ปีหนึ่งใช่ไหมคะต้องฉีด
อ่า ใช่ โดยทั่วไปก็คือภูมิคุ้มกันจะอยู่ได้นาน หนึ่ง ปี เพราะฉะนั้นก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เราอาจจะต้องมาฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่เป็นประจำทุกปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะและเห็นว่าวัคซีนนั้นหนึ่งเข็มนี่มันมีแบ่งเป็นสายพันธุ์หรือว่ามันรวมสี่สายพันธุ์หรือว่าแยกยังไงบ้างคะสำหรับ
ครับ ก็มี มีแบบชนิดที่เป็น สาม สายพันธุ์กับ สี่สายพันธุ์
ค่ะ
ปัจจุบันในไทยเราใช้ สี่ สายพันธุ์เนาะ ขอพูดแต่
ค่ะ
สี่ สายพันธุ์ละกันเนาะ สี่ สายพันธุ์ก็จะเป็น เป็นสายพันธุ์ เอ สอง สายพันธุ์แล้วก็
ค่ะ
บี สอง สายพันธุ์นะครับ เอ ก็จะมี เอช วัน เอ็น วัน แล้วก็ เอช ทรี เอ็น ทู เนาะ
ค่ะ
อันนี้ลงรายละเอียดเยอะเกินไปเหมือนกัน แล้วก็ บี มี สอง สายพันธุ์นะ ชื่อยามากาตะกับวิกตอเรีย
อืม
ทีนี้เราเลือกสายพันธุ์ยังไงก็คือมันเป็นวัคซีนที่เขาพิจารณาจากปีก่อนว่ามันเคยระบาด
อืม
ในแถบเส้นศูนย์สูตรเนี่ยครับ
ค่ะ
อ่า ฝั่งตอนเหนือตอนใต้เนี่ยก็จะมีการระบาดแตกต่างกัน เราอยู่ทางเรายึดตามฝั่งใต้เนาะ
ค่ะ
ก็เราก็จะยึดตามปีที่แล้วว่ามันมีการระบาดของสายพันธุ์ไหนบ้าง เขาก็จะเอาสายพันธุ์นั้นมาผลิตวัคซีนเป็นรายปี
ค่ะ อืม
เพื่อเอามาใช้นะ ในไทยเราก็จะมีการอัปเดตอยู่ตลอดก็คือเอาสายพันธุ์
ค่ะ
สี่ สายพันธุ์นี่แหละเนาะ ปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะ
ค่ะ
ตามที่ระบาดในปีก่อนๆ เอามาใช้กันนะครับ
ค่ะ ค่ะก็เป็นการฉีดวัคซีนที่เรียกได้ว่าไวรัสมันก็จะพัฒนาตัวเองตลอดเวลาดังนั้นวัคซีนเขาก็มีการปรับเปลี่ยนตัวเองด้วยเพื่อป้องกันโรคในครั้งนี้ค่ะซึ่งเรื่องราวในครั้งนี้จะมาพูดคุยกันต่อในตอนต่อไปนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงค่ะคุณหมอนาวาโทนายแพทย์กมลาศอำนวยคุณหมออายุรแพทย์แผนกโรคติดเชื้อจากกองอายุรเวชกรรมโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือนะคะและพบกันใหม่ในตอนหน้าค่ะสวัสดีค่ะ
อา ใช่ครับ อา สวัสดีครับ สวัสดีครับ